แฉสนั่นค่ะ นฤบดินทร์ติดยศสารวัตรโดยไม่ทำงาน เปิดเส้นทางค่าตัว สามแสน ค่ะ จากกรณีที่มีการเผยแพร่ภาพคำสั่งเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่งของต้นนฤบดินทร์ วีรวัฒโนดมนะคะ นักฟุตบอลชื่อดังของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ดีกรีทีมชาติไทย เป็นยศสารวัตรจนมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมเป็นอย่างมากในโลกโซเชียลโดยเพจเพื่อนตำรวจค่ะได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความบอกว่าเคยทำงานในตำแหน่งไหนเคยอยู่บชปสหรืออย่างไรถึงใช้ปีกสยบไพรีอาชีพนักเตะฟุตบอลอย่างเดียวไม่เคยทำงานให้องค์กรตำรวจแต่ได้ตำแหน่งสวอกพจวบุรีรัมย์มันทุเรศมากค่ะและนอกจากนี้นะคะเพจพระจันทร์ลายกระต่ายยังได้ออกมาโพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์ต่อกรณีดังกล่าวเช่นเดียวกันค่ะโดยเป็นข้อความนะคะโดยนฤบดินทร์ วีรวัฒโนดมได้รับการเลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจเอกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยดำรงตำแหน่งรองสารวัตรฝ่ายอำนวยการก็คือรองสวฟอประจำกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันค่ะขึ้นตำแหน่งสารวัตรนฤบดินทร์ วีรวัฒโนดมเคยมีมูลค่าทางการตลาดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ยูโร หรือว่าประมาณ เก้า ล้านบาท แต่อย่างไรก็ตามค่ะข้อมูลเกี่ยวกับเงินเดือนปัจจุบันของเขากับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่ได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะตามข้อมูลจากเว็บไซต์พันทิปที่ไม่สามารถยืนยันได้ระบุว่าเมื่อย้ายมาร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเขาได้รับเงินเดือนประมาณ สามแสน บาทต่อเดือนสรุปก็คือไม่ได้ทำงานให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยแม้แต่วันเดียวแล้วจะมาเอาเงินกินเปล่าจากเงินแผ่นดินไปทำไมสตงและสตชต้องตอบสังคมให้ได้เยอะมากที่อ้างนักกีฬาเอาชื่อมาแปะเอาเงินเดือนฟรีแบบไม่ต้องทำงานไม่มีระเบียบไหนทำให้ได้ค่ะนี่นะคะแล้วก็ยังมีบอกต่อว่าถ้าจะเอาเงินเดือนต้องอยู่ทำงานเกิน สิบห้า วันต่อเดือนยังไงงานนี้ก็ต้องเกาะติดครับและน่าจะมีการฟ้องเอาผิดคนที่สั่งบรรจุด้วยได้เงินจากเอกชนมากขนาดนี้หน้าไม่ด้านจริงทำไม่ได้นะต้องยืนตรวจสอบย้อนหลังด้วยเงินเดือนรัฐผู้ที่จะได้คือต้องทำงานตอบแทนรัฐไม่ใช่มาใช้อภิสิทธิ์พวกมากลากไปมาเอาเงินส่วนนี้ไปเสวยสุขไปหาระเบียบมาว่าไม่ต้องทำงานเป็นนักกีฬาแล้วมีเอกสิทธิ์รับเงินเดือนแบบไม่ต้องรับผิดชอบงานไปหาระเบียบมาแย้งทั้งเกี่ยวและไม่เกี่ยวกับคดีจัดหามาทุกวันนี้ทำกันแบบอ้างนายเด็กนายแค่ไม่ทำงานในตำแหน่งหน้าที่ก็ว่าแย่แล้วดันได้ครบขึ้นคือมันบ่งบอกว่าสังคมไทยเนี่ยมันเพี้ยนจัดเหมือนชี้นิ้วเลือกตำแหน่งได้ตำแหน่งนี้ก็ได้มาแบบประดับบารมีการมีข้าราชการตำรวจรับเงินจากแหล่งอื่นเช่นสโมสรเอกชน โดยไม่ทำงานให้ตำรวจตามหน้าที่ราชการนั้น จะมีเกี่ยวข้องกับระเบียบและข้อบังคับภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และไม่เกี่ยวข้องกับคดีทางอาญาโดยตรง แต่จะเป็นการละเมิดระเบียบราชการ ซึ่งอาจจะมีการดำเนินการทางวินัย อย่างเช่นการลงโทษทางวินัย หรือว่าการตักเตือนค่ะ โดยระเบียบที่เกี่ยวข้องนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ย ระเบียบการปฏิบัติงานข้าราชการตำรวจ ตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ข้าราชการตำรวจต้องปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย และห้ามรับผลประโยชน์จากแหล่งอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่ราชการข้อที่สองค่ะ ข้อบังคับเกี่ยวกับการรับเงินจากแหล่งอื่น ข้าราชการตำรวจไม่สามารถรับเงินจากแหล่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ราชการ อย่างเช่นการรับเงินจากการทำงานเสริม โดยไม่ขออนุญาตจากผู้บังคับบัญชา ข้อที่สามค่ะ การไม่ปฏิบัติหน้าที่ราชการ หากข้าราชการตำรวจไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่หรือว่าไม่ได้ทำงานให้กับหน่วยงานของตน แต่ยังคงรับเงินเดือนจากราชการ ถือเป็นการละเมิดหน้าที่ที่อาจนำไปสู่การดำเนินการทางวินัยค่ะโดยกรณีนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับคดีอาญาโดยตรง แต่จะเกี่ยวข้องกับการละเมิดระเบียบราชการ และอาจถูกดำเนินการทางวินัย ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หากมีการตรวจสอบและพบว่าไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่กำหนดไม่ทำงานแต่รับเงินเดือน ถือว่าทุจริตไหม หรือคิดว่าเส้นใหญ่ไม่เกรงใจใคร ถ้าไม่ทำงานให้ราชการก็ลาออกไปเป็นบอลอาชีพเต็มตัวเถอะค่ะ